อย่าไปสนคำพูดใครไม่ต้องสนใจเสียงวิจารณ์นะครับโอ้โหล่าสุดเจาเฟลิกซ์ครับไม่สนใจเสียงวิจารณ์ที่พุ่งตรงมาหาเขาทุกอย่างนะครับ เจาเฟลิกซ์ครับกองหน้าของบาร์เซโลนายืนยันว่าตัวเองไม่ขอสนใจเสียงวิจารณ์จากภายนอกที่พยายามพุ่งตรงมาหาตัวเองในตอนนี้บาร์เซโลนาครับเพิ่งบุกชนะเรอัลเบติสเมื่อคืนนี้4-2 ในศึกลาลิกาสเปนนะครับโดยตอนนี้บาร์ซ่ามี 44 คะแนนจากการลงสนาม 20 นัดตามหลังจ่าฝูงถึง 8 คะแนนยังไงก็ตามหลังจบเกมสื่อสเปนถามไปที่เจาเฟลิกซ์ครับเกี่ยวกับเสียงวิจารณ์ที่พุ่งตรงมาหาเขาในเรื่องของความตั้งใจทำผลงานเพื่อส่วนรวมแล้วจะรออะไรล่ะครับเจาเฟลิกซ์ก็ตอบไปว่า ผมเคยถูกคนอื่นๆพูดถึงมานักต่อนักทั้งตอนที่ผมลงสนามและไม่ได้ลงสนามมีคนพูดบางอย่างออกมาตลอดแต่ผมไม่ได้สนใจ ผมเป็นคนมั่นใจในตัวเองและตอนที่ผมอยู่ในสนามก็จะพยายามทำอย่างสุดความสามารถหลังจากผ่านไปหลายปีพร้อมกับเรื่องเดิมๆสิ่งดีที่สุดคือไม่ต้องไปฟังคำหรือว่าสนใจอะไร อันนี้คือสิ่งที่เจาเฟลิกซ์ได้พูดทิ้งท้ายให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืนนี้ครับนัดเมื่อคืนนี้เฟลิกซ์ก็ทำประตูให้กับบาร์ซ่าขึ้นนำ 3-2 ในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับฟอร์มของเจาเฟลิกซ์นะครับผมเล่นเพื่อผลงานของส่วนรวมแล้วก็ของตัวเองต่อไปไม่ต้องไปสนใจคำวิจารณ์ของใครทั้งนั้นนะครับโอ้ก็เอาใจช่วยครับสำหรับเจาเฟลิกซ์กับบาร์เซโลนาขอให้ลงเอยกันด้วยดีนะครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของเจาเฟลิกซ์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม